เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
คุณผู้ชมคะและวันนี้นะคะ รายการ WOW WHANWHAN ก็ได้รับเกียรติจากนางร้ายสายธรรมะของวงการค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าแหวนเนี่ยตั้งตารอพี่สาวคนนี้มากๆเลย วันนี้นะคะต้องขอต้อนรับคุณกิ๊กมยุรินทร์ผ่องผูกพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่กิ๊ก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะดีใจได้กลับมาเจอกันอีก
อ๋อ เรา ดีใจได้เจอกันต้องเจอกันแบบปีละครั้งนะนี่เห็นได้ข่าวว่าจะไปบวชอีกแล้วเหรอคะ
ค่ะ ก็ plan อยู่ค่ะหนูแหวนเพราะว่าเดี๋ยวรอโควิดเขาจางๆไปก่อนช่วงนี้พี่ก็ได้แต่
อ๋อ ค่ะ
plan นะ
อ๋อแบบเป็นแผนการอยู่โอ้แต่นี่เจอกันกี่ครั้งก็แบบเด็กลงเรื่อยๆ
ค่ะ
จะวัยเลขสี่อะไรก็แล้วแต่คุณพี่แบบมันไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆอิ่มบุญหรือยังไงคุณพี่มีเทคนิคตัวช่วยอะไรอะคะ
ทำ ต้องบอกว่าทางธรรมเนี่ยเราก็มีเทคนิคตัวช่วยคือพี่นั่งสมาธิทุกวันอยู่แล้วค่ะขั้นต่ำวันละ1ชั่วโมง
อ๋อโอ้1 ชั่วโมง
ทุกวันทุกวันนะคะแต่หมายถึงว่าทางโลกเนี่ยสังขารเนี่ยมันมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาเนาะคือมันแก่ทุกวินาทีแต่เราสามารถที่จะช่วยพยุงจากการดูแลตัวเองคือวันนี้พี่กิ๊กอยากจะมาชวนทุกๆท่านดูแลตัวเองเพราะว่าปีนี้พี่ต้องบอกเลยค่ะหนูแหวนค่ะพี่ภูมิใจมากคือปีนี้พี่กิ๊กอายุ45แล้วค่ะ
ค่ะ อืม กลัวเหลือเกิน อ๋อ อืม จริงเหรอ
เป็นอย่างนี้ได้ก็เพราะว่าเรามีตัวช่วยที่ดีคือพี่อยากจะขออนุญาตเท้าความนิดนึงค่ะหนูแหวนคือเมื่อปีกว่าที่แล้วเนี่ยพี่กิ๊กมีโอกาสได้ไปบวชปฏิบัติธรรมเป็นแม่ชีสีชมพูเนาะก็พอไปบวชปฏิบัติธรรมเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะแบบใช้เครื่องประทินผิวได้เพราะว่าที่นู่นเขาค่อนข้างจะเคร่งมากทีเนี้ยพอกลับมาถึงเมืองไทยเนี่ยเราต้องกลับมาทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อยากให้หนูแหวนได้เห็นหน้าพี่จังเลยว่าหน้าพี่เนี่ยมันมีสภาพเป็นอย่างไรหลังจากที่สติสมาธิลดลงแล้วเราก็ไม่ได้ดูแลตัวเองมาตลอดเกือบ7เดือน
อ่า ค่ะ ค่ะ ดูแลอะไรได้ ค่ะ อืม ไว้ โอ้โห7 เดือน
ใช่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะก็จะเห็นว่าภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าริ้วรอยใต้ตาเนี่ยมันมีความหมองคล้ำมากแล้วมันก็จะมีริ้วรอยเล็กๆตามหน้าผากตามหางคิ้วนะคะตามร่องแก้มนะคะแล้วก็สีผิวหน้าก็ไม่สม่ำเสมอกันแล้วก็มีจุดด่างดำต่างๆขึ้นตามใบหน้าโดยเฉพาะเป็นปื้นๆตรงบริเวณโหนกแก้มตรงนี้เพราะมันเป็นจุดที่รับแสงแดดใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะ
ดังนั้นเนี่ยพี่กิ๊กก็พยายามจะหาตัวช่วยค่ะหนูแหวนโชคดีได้เจอพี่โน่แล้วพี่โน่ก็คือแบบเป็นคนที่บอกเลยว่าเขาจะไม่ฉีดไม่อะไรเขาไม่ศัลยกรรมอะไรอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนะพี่กิ๊กก็เลยรู้สึกว่าโหพี่โน่มีเครดิตมากพอเจอหน้าพี่โน่พี่โน่หน้าใสมากก็เลยแบบถามพี่โน่พี่โน่ใช้อะไรพี่โน่ก็บอกว่าพี่โน่ใช้ไทรเจน่าจริงในทุกๆวันพี่ก็รู้สึกว่าพี่กิ๊กเห็นหน้าพี่โน่แล้วก็เลยอยากจะขออนุญาตลองใช้บ้างต้องบอกว่าเนี่ยวันแรกค่ะที่ได้รับผลิตภัณฑ์มานะคะคือต้องบอกว่าพี่กิ๊กเนี่ยเป็นคนแพ้กลิ่นน้ำหอมทุกชนิด
จริงมาก อ๋อใช่ใช่ อื ม อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ากลิ่นของไทรจีน่าเนี่ยพี่กิ๊กไม่เคยแพ้เลยค่ะหนูแหวนค่ะคือหอมเป็นธรรมชาติที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าไทรจีน่าเนี่ยเป็นเซรั่มเนื้อเข้มข้น
อืมละมุนมากค่ะ อืมนี่คือเซรั่ม
เนี่ยเป็นเซรั่มนะแต่ว่าเป็นเซรั่มเนื้อเข้มข้นค่ะเข้มข้นขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ
อ๋อ ไม่เหนียวเลย
ไม่เหนียวเลยวันแรกที่พี่ใช้เนี่ยเขาสามารถจะซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วพี่ก็งงๆตัวเองเหมือนกันพอใช้ไปตื่นเช้ามาปุ๊บมองหน้าตัวเองในกระจก
อ๋อ
ทำไมหน้าฉันใสขึ้น
อื
คืออันนี้พี่คิดเองนะ
ดูมีน้ำใต้ผิวขึ้น
ดูเหมือนแบบใสขึ้นนิดนึงพี่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะมโนแน่ๆเลยแต่ว่ามันก็คือนิดเดียวนะคะเรารู้สึกด้วยตัวเองพี่ก็เลยคิดว่าเอาอย่างนี้ละกันไหนๆเราไม่อยากมโนไปเองว่าผลิตภัณฑ์เขาดีจริงหรือเปล่าก็เลยตั้งใจใช้เขาอย่างต่อเนื่องทุกวันค่ะคุณผู้ชมค่ะเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะหนูแวนค่ะจนกระทั่งหมด2กระปุกอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมก่อนว่าไม่ได้ใช้แอปนะต้องบอกว่าเปลี่ยนไปเลยคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าใต้ตาพี่กิ๊กที่เคยแบบว่ามันมีความหมองคล้ำมันแลดูดีขึ้นมากนะคะร่องแก้มต่างๆที่มันเคยมีปัญหารวมถึงริ้วรอยต่างๆที่มันมีเป็นริ้วเล็กๆตามหน้าผากตามหางตาตามร่องแก้มมันก็ดีขึ้นรูขุมขนต่างๆมันก็ดูเล็กดูกระชับขึ้น
<laughs> ค่ะ อืม โอ้เปลี่ยนไปเลยอะ อืม อืม
ผิวหน้าก็ดูดีดูมีออร่ามากขึ้นพี่กิ๊กใช้จริงทุกวันไม่โกหกวันนี้พี่กิ๊กมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากไม่อยากให้พลาดเลยโดยเฉพาะคนที่อยากจะลองเริ่มใช้ไทรจีน่าต้องโปรโมชั่นโปรนี้เลยค่ะต้องบอกว่าโปรนี้ยังไม่ต้องตัดสินใจซื้อตอนนี้เลยแค่กดโทรมาจองสิทธิ์ไว้ก่อนได้ที่
ค่ะ อืม อ๋อจองสิทธิ์ได
1577 แค่จองสิทธิ์ไว้ก่อนได้เลยเพราะสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะหนูแวนค่ะต้องบอกว่าเราเข้าใจซึ่งกันและกันบางคนอาจจะอยากสวยอาจจะอยากดูดีแต่ว่า
้ อ๋อ ค่ะ อืม เงินยังไม่ออก
เรายังไม่ออกไม่เป็นไรรอได้แค่โทรมาจองสิทธิ์กับโปรโมชั่นพิเศษนี้โทรมาได้เลยค่ะตอนนี้ที่ 1577 หรือ Line @trylagina ค่ะสำหรับ100 สาย 100 สายเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะรับไปเลยค่ะโปรโมชั่นสุดพิเศษนี้นะคะเซรั่มล้วนๆค่ะไทรจีน่า1กระปุกใหญ่แถมฟรีอีก1กระปุกใหญ่พร้อมขนาดพกพาอีก2ชิ้น4ชิ้นนี้ยังไม่พอค่ะเราแถมหน้ากากผ้ามัสลินอย่างดีอีก1ชิ้นค่ะ
ว้าว โอ้โห
ต้องบอกว่า5ชิ้นนี้นะคะราคาเต็ม 7,800 บาทแต่วันนี้ขายเพียง 2,900 บาทเท่านั้นเซตนี้ใช้กันไปยาวๆ3เดือนตกวันหนึ่งไม่ถึงวันละ35 บาทเลยหนูแวนค่ะพี่อยากจะบอกว่าตัวพี่กิ๊กเองเนี่ยใช้ดีแล้วเพราะฉะนั้นคนที่รักที่สุดในชีวิตทั้งคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ก็ใช้ไทรจีน่าด้วย
โอ้โห
แล้วพอใช้เสร็จปุ๊บก็หน้าใสมีความสุขไปไหนก็ดูมั่นใจเพราะเพื่อนๆก็จะทักว่าไปทำอะไรมาหน้าใสจัง
ทั้งบ้านเลย นี่สร้างความสุขนะให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ ต้องบอกว่าโปรนี้นะคะเป็นเซรั่มล้วนๆอย่าพลาดเลยจริงๆนะคะและตอนนี้ค่ะทีมงานแจ้งว่าเหลือไม่ถึง100สายแล้วค่ะหนูแวนค่ะ
โอ้โหต้องรีบเลยนะคะอย่างนี้
ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะถ้าพร้อมแล้วโทรมาจองสิทธิ์ไว้ก่อนเลยค่ะที่ 1577 หรือ Line @trylagina นะคะวันนี้ค่ะเรามีโปรโมชั่นพิเศษเซรั่มล้วนๆสำหรับคนที่อยากจะลองเริ่มใช้ไทรจีน่านะคะไทรจีน่า1กระปุกใหญ่แถมฟรีอีก1กระปุกใหญ่พร้อมขนาดพกพาอีก2ชิ้นนะคะเป็น4ชิ้นนี้และยังมีหน้ากากผ้ามัสลินอย่างดีด้วยนะคะ5ชิ้นนี้ราคาเพียง 2,900 บาทเท่านั้นใช้กันไปยาวๆ3เดือนตกวันละแค่ประมาณ35 บาทเท่านั้นเองค่ะ
โหคุ้มมากเลยนะคะ
ใช่แล้วต้องบอกว่าสำหรับดาราที่ใช้นะคะ
แหม ค่ะ
หนูแบนค่ะคืออยากจะเรียนคุณผู้ชมว่าถ้าเจอดาราเหล่านี้ที่กิ๊กพูดมา
อืม
สามารถเดินเข้าไปถามบุคคลเหล่านี้ได้เลยว่าใช้ไทรจีน่าจริงหรือเปล่าและไทรจีน่าดีจริงหรือเปล่านะคะท่านแรกค่ะอาหมูดิลก
โอ้โหอาหมูนี่แบบ
64 แล้วแต่ตัวจริงคือแบบ
เป๊ะมาก
ผิวใสมากอีกท่านหนึ่งคือคุณบุ๋มปนัดดา
ค่ะ โอ้พี่บุ๋ม
คนนี้ก็ตัวจริงเสียงจริงแล้วก็สายธรรมอีกท่านหนึ่งคุณปานธนพรหนูแหวน
โอ้พี่ปา นโอ้โหสายธรรมะยังเลือกใช้ทรลาจีน่ามะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็พี่โนใช่ไหมคะคนแนะนำ
โอ้โห พี่โน่
ฉะนั้นค่ะวันนี้อยากจะให้คุณผู้ชมว่าอย่าลังเลสงสัยเลยนะคะสามารถจะโทรมาจองสิทธิ์ไว้ได้ก่อนเลยคือผลลัพธ์ที่กิ๊กได้กิ๊กรู้สึกว่ากิ๊กมีความสุขมากแล้วก็ราคารวมถึงโปรโมชั่นต่างๆที่เราใช้รู้สึกว่ามันคุ้มค่าเพราะฉะนั้นวันนี้อยากคุณผู้ชมลองเปิดใจสำหรับโปรโมชั่นสุดพิเศษนี้นะคะเป็นเซรั่มล้วนๆค่ะโทรมาได้เลยค่ะตอนนี้ที่1577หรือ Line @Trygena นะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นก็คือ Trygena 1กระปุกใหญ่แถมฟรีอีก1กระปุกใหญ่พร้อมขนาดพกพาอีก2ชิ้นนะคะแล้วก็มีหน้ากากผ้ามัสลินอย่างดีอันนี้นะคะ5ชิ้นนี้ราคาเพียง 2,900 บาทใช้กันไปยาวๆ3เดือนตกวันละแค่ประมาณ35 บาทเท่านั้นนะคะเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศรับของก่อนแล้วค่อยรูดบัตรเครดิตหรือว่าจ่ายเงินสดก็ได้โทรไปจองสิทธิ์ไว้ก่อนได้เลยนะคะของถึงมือแล้วค่อยจ่ายเงินค่ะโทรมาได้เลยค่ะที่1577ค่ะ
โอ้ยวันนี้ดีใจมากเลยได้เจอคุณพี่ต้องขอบคุณพี่กิ๊กมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณหนูแหวนมากๆนะคะขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะ
หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกบ่อยๆนะคะ
สาธุค่ะ
และวันนี้นะคะเวลาของรายการ WOW WHANWHAN ก็หมดลงแล้วพบกันใหม่ทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2:50 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 นะคะสำหรับวันนี้แหวนและพี่กิ๊กต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.